ทุกคนทำอะไรกัน What are you doing? I am eating. อ๋อ ห่านตัวผู้มีลูก ใช่ไหม ฮะห่านตัวผู้มีลูก โอ้โห น่ารักจังเลย เอ้ยจิ๋วกินหญ้าใกล้ต้นมะเขือเทศมาก หวังว่าจิ๋วจะไม่กินมะเขือเทศของเรา รอลุ้นกัน พี่มันนี่สงสัยอะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ฮะ จิ๋วกินหญ้าฝนก็เป็นเหรอ ไปได้ไหมล่ะนะ โอ้โห เก่งจังเลย จิ๋วก็เก่งจังเลย จะกลับบ้านทางนั้นเหรอ ไป ไปขึ้นป่าพริกเลย ไป เก่งมาก มีดอกหญ้าให้กินด้วย เก่งเก่งเก่ง แล้วก็ไม่ต้องว่ายน้ำกลับไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวไปเหยียบมะเขือเทศ